ช่วงนี้กระแส Spider-Man Across the Spider-Verse กำลังมาแรงมาก และถ้าใครกำลังมองหาเกมแนว Spider-Man แต่สเปคต่ำ ผมขอแนะนำเป็นเกม Spider Fighter สาม คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ แต่ผมอยากเล่นก็เลยมาแนะนำ โดยเกมนี้ก็จะมีรูปแบบการเล่นหลากหลาย ไม่ว่าจะเล่นแบบเอามัน แต่ก็มีภารกิจให้เราทำเพื่อสะสมเงินไปปลดล็อกสกิลต่างๆของตัวละคร ตัวละครที่ผมเล่นมาก็มี สอง ตัวนะ มี Spider-Man แล้วก็ Iron Man แต่ก็แอบเห็นมีตัวละครเพิ่มอีก สอง ตัวก็มีเป็น Hulk แล้วก็ Spider-Gwen แต่ก็ยังไม่เห็นว่าจะมาในตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ แต่ก็มาในรูปแบบของ เอ็น พี ซี โดยในตัวเกมหลังจากที่เราเล่นภารกิจสำเร็จเราก็จะได้เงินในการปลดล็อกสกิลของตัวละครต่างๆ และจำนวนก็ขึ้นอยู่กับภารกิจด้วยเช่นกัน โดยตัวละครก็สามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแม้จะอยู่ในเวลาภารกิจก็ตาม โดยในตัวเกมก็จะมีตั้งแต่ลูกกระจอกไปยันบอส ให้เราสามารถกระทืบเล่นได้
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ใครอะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ไม่นะ ไปเกิดใหม่ไป ไปจะฟังเฮ้ยตะโกะไม่ชอบชะนี ไปคุยกับรากมะม่วง อะไรอ่ะ โอ้ยโดนอะไร